สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch วันนี้ผมตั้งใจเอานาฬิกา LimitedEdition ที่ผมถูกใจมากๆ บอกเลยถูกใจมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อหลักรุ่นคือ พี อาร์ เจ บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง ดี อาร์ รหัสโมดูลเครื่องคือ ห้าเจ็ดสามสอง เพื่อนๆสังเกตนะ มันมีเขียนคำว่า ดับเบิลยู เอ็ม ด้านหลังตรงเนี้ยมันคือชื่อที่เป็น LimitedEdition ครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างบริษัท Casio PROTREK และ WhiteMountaineering ซึ่งเป็นบริษัทแฟชั่นชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาออกเป็นนาฬิกา LimitedEdition รุ่นนี้ แล้วบอกเลยรุ่นนี้สวยมาก จุดแรกเลยนะที่ผมชอบจนผมต้องสั่งมาในประเทศไทยอ๋อต้องบอกก่อน รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ไม่มีขายในประเทศไทยจะต้องสั่งมาจากเมืองนอกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ จุดแรกเลยที่ผมชอบคือปกติแล้วอ่ะผมชอบโมเดล PRJB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อยู่แล้ว เพราะว่ารุ่นนี้มีการออกแบบกรอบหน้าปัดเนี่ยที่ไม่เหมือนใครเพื่อนๆดูกรอบมันนอกจากความสวยงามแล้วนะ กรอบตรงนี้มันยังมีหน้าที่ในการปกป้องปุ่มอีกด้วย ถ้าเราซื้อนาฬิกามานะครับปุ่มเออกรอบของกรอบมันจะเป็นลักษณะทรงแบบนี้เลยนะครับ นี่คือการเปิดปุ่ม ผมขอเรียกว่าโหมดการเปิดปุ่มนะครับ มันจะทำให้เราสามารถกดปุ่มได้ง่าย เห็นไหมเราก็จะสามารถที่จะเห็นปุ่มต่างๆได้ง่ายด้วยนะครับ นี่คือโหมดการเปิดปุ่ม ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโหมดการเปิดปุ่มนะ มันก็มีความสวยงามมากๆเช่นกันเพื่อนๆดูเห็นไหมมันจะมีความแตกต่างไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ แล้วพอเลื่อนลงมาเข้าสู่โหมดการปิดปุ่ม มันก็จะเป็นรูปทรงที่ดูเท่ไปอีกแบบเลย นี่คือจุดที่ผมชอบสำหรับโมเดล PRJB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วพอมาเป็น LimitedEdition ซึ่งมีการใช้สีดำล้วนทั้งหมด เฮ้ย มันยิ่งสวยอะและสวยมากกว่านี้ตรงไหนรู้ไหมตรงสายครับเพื่อนๆ ให้ดูสายนิดนึง คือสายของนาฬิการุ่นนี้มันจะเป็นสายผ้า ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็น PRJB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อะสายมันจะเป็นสายแบบเรซินชีวมวลนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นสายผ้าแบบนี้เลย เฮ้ย ผมว่ามันเข้ากันมากๆ ระหว่างสายผ้ากับตัวเรือน เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูโอเวอร์ยูนะ นี่ครับ มันสวยอะ มันสวยมากๆ เท่าที่รู้ตอนนี้บางร้านนะครับ สั่งมาจากเมืองนอกมาขายในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าใครชอบนาฬิกาในทรงนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว PRJB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยนะครับ มันจะเป็น Casio PROTREK ที่มีความเบาที่สุดในตระกูลของ PROTREK เลย น้ำหนักของเขานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด กรัม ซึ่งถือว่าเบามากๆนะครับ ส่วนตัวเรือนเดี๋ยวผมบอกขนาดตัวเรือนไปเลยแล้วกันนะครับ รุ่นนี้มันถูกออกแบบมาให้เราสามารถที่จะใส่ในชีวิตประจำวันได้ หรือใส่ไป camping outdoor ได้นะครับ ดังนั้นขนาดตัวเรือนเนี่ยจะเน้นความกระทัดรัดเป็นสำคัญนะครับ ขนาดตัวเรือนของเขาเนี่ยจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก มิลเท่านั้น ซึ่งถือว่าขนาดไม่ใหญ่มาก คนแขนเล็กก็สามารถใส่ได้ คนแขนขนาดกลางก็สามารถใส่ได้ แต่ถ้าคนแขนใหญ่ผมว่าจะต้องไปลองใส่ดูก่อนนะว่าใส่แล้วมันโอเคไหมนะครับ แล้วต่อมาความลึกของกรอบครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นความลึกของกรอบของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสามจุดหก มิลเท่านั้น ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะบางเลย แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด กรัมเท่านั้น ถือว่าเบามากๆนะครับ และความพิเศษของนาฬิกาโมเดลนี้อีกที่ผมชอบนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดถึงความเป็น limited ของนาฬิการุ่นนี้ก่อนดีกว่า เพื่อนๆจะได้รู้ว่าอ๋อนี่คือ limited นะ ความ limited ของเขานะครับ ขอเริ่มตั้งแต่ในส่วนของขอบหน้าปัดเอ่อของหน้าปัดด้านในเลย เพื่อนๆดูนะครับ ด้านหลังหน้าปัดด้านในในส่วนนี้ซึ่งเป็นตัวรับพลังงานแสงตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลวดลายเพชรแบบพิเศษของ WhiteMountaineering นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมลวดลายด้านหลังส่วนนี้ ซึ่งเห็นไหมพอมันใช้ลวดลายแบบนี้นะ มันทำให้หน้าปัดของนาฬิกาเนี่ยมันดูเวลาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ดูโดดเด่นมากขึ้น นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ และจุดที่สองครับคือฝาหลัง ตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะมีการเขียนเลยว่า WhiteMountaineering นี่ตรงนี้แหละ ปกติแล้วถ้าเป็นนาฬิกา LimitedEdition เนี่ยมันจะมีการทำฝาหลังเป็นพิเศษนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นการร่วมมือกันของทั้งสองบริษัทนั่นเอง WhiteMountaineering และจุดหนึ่งที่อยากให้ดู นี่ครับ Japan Move รุ่นนี้จะใช้เครื่องจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ Case in Thailand คือประกอบในประเทศไทยนะครับ และนอกจากนี้อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะ เพื่อนๆสังเกตไหมนาฬิการุ่นนี้จะมีฝาหลังที่ไม่เหมือนกับนาฬิการุ่นอื่นนะครับ ฝาหลังเขาเนี่ยนะครับจะมีการใช้ขอบที่เป็นขอบที่เป็นลักษณะมนแบบนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียบเสมอกันเพื่อนๆดูเห็นไหม และตัวของฝาหลังของเขาเนี่ยนะครับเพื่อนดูตรงนี้นะ มันจะมีลวดลายที่เป็นลวดลายแบบนี้อยู่ ตรงนี้ลวดลายในส่วนตรงนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการระบายอากาศ ในส่วนของหลังข้อมือของเราเวลาที่เราใส่นาฬิกา อย่างที่บอกครับว่านาฬิการุ่นนี้มันถูกออกแบบมาให้เราสามารถที่จะใส่นาฬิกาได้ทั้งวันโดยที่เราไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆดูขอบที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกตรงนี้ ขอบส่วนนี้จะมีหน้าที่ให้อาจจะมีหน้าที่ในส่วนของการใส่ให้มีความสะดวกมากขึ้น ไม่ติดในส่วนของขอบข้อมือมากขึ้น เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพผมขออนุญาตใส่ดู เพื่อนผมมาคิดว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ ผมใส่ให้ดูดีกว่า นี่ขอใส่แบบนี้เลยนี่เห็นไหม พอขอบด้านข้างส่วนนี้นะครับมันมีการยกขอบขึ้นไปแบบนี้มันทำให้การบิดงอข้อมือของเราเนี่ยนะครับทำได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้น นี่คือความพิถีพิถันของบริษัท Casio ในการออกแบบฝาหลังของนาฬิกา PROTREK รุ่นนี้นั่นเองนะครับเอาละไหนๆก็ใส่ให้ดูแล้วผมใส่บล็อกบนข้อมือให้ดูเลยดีกว่า อย่างที่บอกครับว่านาฬิการุ่นนี้มีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก มิลดังนั้น ตัวเรือนจะขนาดไม่ใหญ่มากครับเพื่อนๆเห็นไหมแล้วพอมีการใช้สีดำเพื่อนๆดูนะ การที่เป็นสีดำแบบนี้พอมาโดนแสงอ่ะมันจะให้ความรู้สึกที่ดูแบบหน้าปัดดูมีมิตินะครับแล้วก็ในส่วนของขอบตัวเรือนตรงนี้สวยอ่ะผมชอบอ่ะไอ้ที่เป็นหยักๆตรงนี้นะครับเวลาเอาไว้จับแบบนี้ มันทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับมันมีความโดดเด่นแตกต่างจากนาฬิกาแบรนด์ทั่วไปนะครับเพื่อนๆดู นี่ครับอ่าสวยมากเพื่อนๆดูนี่ครับ โอ้ไหนๆก็ให้ดูนาฬิกาแล้วเนาะพูดถึงวัสดุนิดนึงรุ่นนี้นะครับกระจกเนี่ยจะเป็นกระจกแบบ mineral glass หรือกระจกแข็งในส่วนของตัวเรือนนะครับจะทำมาจากเรซินชีวมวลทั้งหมดนะครับเรซินชีวมวลเนี่ยจะถูกทำขึ้นมาให้มีความทนทานเหมือนกับเรซินธรรมดาทั่วไปแต่ย่อยสลายได้เร็วกว่าแล้วก็ลดภาระทางสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นกันครับในส่วนของสายก็เช่นกันสายตรงนี้ก็ทำมาจากเรซินชีวมวลเช่นกันนะครับแต่ข้อดีของสายนาฬิการุ่นนี้ PROTREK รุ่นนี้พอเป็น LimitedEdition นะ ตัวของสายนี่นะครับจะมีการเคลือบสารทนไฟมาให้ด้วยนะครับคือนาฬิการุ่นนี้อย่างที่บอกครับว่ามันถูกใช้ในแบบพวกแคมปิ้งปีนเขาเวลาที่เราไปแคมปิ้งปีนเขาเนี่ยแน่นอนครับเราจะต้องทำอาหารด้วยตัวเองใช่ไหมแล้วก็บางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเอานาฬิกาเนี่ยไปใกล้ๆกับพวกไฟพวกความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทาง Casio ก็เลยออกแบบสายให้สามารถทนไฟได้มากขึ้นนั่นเองนี่คือในส่วนของการแบบใส่ใจในรายละเอียดของนาฬิการุ่นนี้นะครับนี่ สวยเนาะคราวนี้ขออนุญาตถอดดีกว่าผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูนาฬิกาอีกครั้งอีกครั้งหนึ่ง มีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูครับในส่วนของปุ่มนั่นเอง เพื่อนๆดูปุ่ม ปุ่มก็มีการออกแบบมาเป็นพิเศษเช่นกันทำให้เราสามารถกดได้ง่าย สังเกตปุ่มนะ มันจะมีฐานที่ใหญ่มากๆเลย มันจะกดได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ถ้าเป็นการโหมดการปิดปุ่มแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะกดได้ยากนะครับ เราจะต้องเปิดปุ่มก่อนแบบนี้ อ่า เป็นไง พอในอยู่ในรูปทรงแบบนี้ ผมว่ามันก็สวยงามมากๆเช่นกันนะ อ้อ พูดถึงการดูเวลานิดนึง รุ่นนี้จากการทดลองใช้งานของผมนะครับ ผมรู้สึกเลยว่ารุ่นนี้มันดูเวลาได้ง่ายมาก ถึงแม้ว่าหน้าจอด้านในตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าจอแบบ reverse แอล ซี ดี นะ แต่มันก็สามารถดูเวลาได้ง่ายในตอนคืนเช่นกัน แล้วก็ในส่วนของเข็มตรงนี้นะครับ เข็มสั้นเข็มยาวเนี่ยจะมีระบบ LumiBrite หรือระบบส่องสว่างในตอนกลางคืนอยู่ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนไฟเนี่ยมันจะไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับ แต่ว่าไฟเนี่ยมันสามารถสว่างได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า วินาทีจนถึง สาม วินาที แล้วไฟของเขาจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แบบคู่หรือ Double แอล อี ดี นั่นเอง ขออนุญาตปิดไฟครับ ปิดไฟจะเป็นแบบนี้เลยนี่ พอปิดไฟแล้วเวลาดูเวลาในกลางคืนตอนกลางคืนนะ ผมว่ามันดูเวลาได้ง่ายมากนะครับสำหรับนาฬิกาโมเดลนี้ และต่อมาครับ คราวนี้พูดถึงจุดเด่นอีกจุดหนึ่งกัน แหม เกือบลืมพูดไปแล้ว ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกา นอกจากหน้าปัดด้านในตรงนี้ที่มีการออกแบบเป็นลวดลายพิเศษแล้วนะ หน้าปัดของนาฬิการุ่นนี้ยังสามารถชาร์จพลังงานกับแสงได้อีกด้วยนะครับ หรือเรียกว่าทับโซล่านั่นเองนะครับ มันสามารถชาร์จได้ตั้งแต่แสงเทียนจนถึงแสงไฟบ้านแล้วก็แสงแดดมันสามารถชาร์จได้เลย ถ้าเราชาร์จเต็มนะครับ มันสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง เจ็ด เดือน แต่ถ้าเราใส่ทุกวันเลยนะครับ มันสามารถใช้งานได้ยาวนาน ห้าถึงหก ปีเลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนฐานนั่นเอง นี่คือจุดที่ผมชอบจุดที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันพิเศษของนาฬิการุ่นนี้ และฟังก์ชันที่สองครับ นาฬิการุ่นนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ผ่านแอปที่ชื่อว่า Casio Watch นั่นเองนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยมีข้อดียังไง ข้อที่หนึ่งคือมันจะอัปเดตเวลาโดยอัตโนมัติกับโทรศัพท์มือถือ เราจะมีความจะทำให้เราสามารถเชื่อมั่นในส่วนของความเที่ยงตรงของนาฬิกาได้ นี่คือในการเชื่อมต่อนะครับ และข้อที่สองคือในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนั้น มันทำให้เราสามารถตั้งค่าต่างๆ ผ่านแอปได้เลยนะครับ และข้อที่สามคือระบบ Phone Finder เพียงแค่เรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ มันจะส่งสัญญาณบลูทูธไปที่โทรศัพท์มือถือ ทำให้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยดังขึ้นมาทันทีเลย และรุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชันพิเศษอีกฟังก์ชันหนึ่งด้วย รุ่นนี้นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นคำว่าโอเคบนหน้าปัดขึ้นมาทันทีแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นโอเคขึ้นมาแบบนี้หมายความว่ามันจดจำสถานที่ที่เราไปได้ในในทันทีเลยนะครับ มันทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปดูในแอปได้ว่า เอ๊ะ สถานที่เราสถานที่ที่เราไปมาเนี่ยตรงไหนที่เราชอบบ้าง มันก็จะแสดงในแอปทันทีเลยนะครับ มันจะแสดงทั้งลองติจูดแล้วก็ละติจูดขึ้นมาทันทีเลย นี่คือจุดที่ผมชอบมากๆ อันนี้ผมประยุกต์ให้นะ สมมติถ้าเราไปแคมปิ้งนะครับ เราอาจจะเจอจุดบางจุดที่แบบเฮ้ยสวยมากอ่ะ แล้วแต่เวลานั้นน่ะ เออเราอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือไปได้ เราก็เพียงกดเข้าไปนะครับ ให้มัน เออ mark ไว้ว่าเป็นจุดที่พิเศษสำหรับเรา หรือยกตัวอย่างเช่นในเมืองที่ผมไปทำมาไปลองทำมานะ ผมไปเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งอ่ะที่รู้สึกว่ากาแฟร้านนี้อร่อยมาก ผมก็เพียงแค่กดปุ่มขวาล่างตรงนี้เข้าไปหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นคำว่าโอเค มันก็จะเป็นการบอกเราว่าร้านกาแฟร้านนี้อร่อยมากนะ อยู่ตรงนี้แล้วเราสามารถที่จะเข้าไป edit ได้ edit ได้ด้วยนะครับ ไปใส่แบบรายละเอียดได้ด้วย นี่คือจุดพิเศษของโมเดล PRJB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นี่คือจุดพิเศษของเขาเลยนะครับ คราวนี้มาดูฟังก์ชันพื้นฐานของนาฬิการุ่นนี้กันบ้างดีกว่าเพื่อนๆ เอาละกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งนะครับอ๋อพอดีเข็มมันบังใช่ไหมถ้าเข็มมันบังครับ กดปุ่มไฟค้างไว้ กดปุ่มซ้ายล่าง มันจะเข้าสู่การเลื่อนเข็มขึ้นมาทันทีแบบนี้ นี่ เป็นไง เจ๋งไหม นี่คือการเลื่อนเข็มของนาฬิการุ่นนี้นะครับ เอาล่ะ กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง ดับเบิลยู ที คือ World Time นะครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง สามสิบแปด โซนเวลา กดอีกครั้งหนึ่งครับ เอส ที ดับเบิลยู คือ Stopwatch นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้ ต่อมา Timer ครับ ที เอ็ม อาร์ คือ Timer นาฬิการุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะนับเวลาถอยหลังได้ และนาฬิการุ่นนี้นะครับ สามารถตั้งปลุกได้นะครับ รุ่นนี้มาดูกันว่าตั้งปลุกได้กี่ครั้ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ รุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้มากถึง ห้า ครั้งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี เอส ไอ จี คือการตั้งเตือนรายชั่วโมง ใครชอบนาฬิกาที่ตั้งเตือนรายชั่วโมงได้ รุ่นนี้ทำได้ครับ และต่อมาอ่ะหมดละก็คือสรุปง่ายๆคือการตั้งปลุกนะครับ สามารถตั้งปลุกได้มากถึง ห้า ครั้งด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะทำในส่วนของการตั้งเตือนรายชั่วโมงได้นะครับ โอเค คราวนี้มาดูราคากันบ้างดีกว่า จากการสืบค้นราคาของผมในอินเทอร์เน็ตนะ ปัจจุบันนี้ก็มีคนเอามาขายในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นราคาเต็มอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับ มันจะอยู่ใน rate ประมาณ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ จนถึง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคามันอยู่ที่ rate ประมาณนี้นะครับ และอย่างที่บอกครับว่านาฬิการุ่นนี้ยังไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ เอ่อ Casio PROTREK เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีการทำตลาดในประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นรุ่นนี้จะต้องเป็นของนอกอย่างเดียวเท่านั้น ก็พูดง่ายๆคือเป็นสินค้าประกันร้านนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมก็ขอเอานาฬิกาสวยๆนะครับมาโชว์ให้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเอานาฬิกาสวยๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ